วันนี้นะฮะผมจะมาคอนเฟิร์มท่านที่เกิดในราศีมิถุน ราศีสิงห์ ราศีธนู และราศีกุมนะครับว่าดวงชะตาของท่านนะครับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์จนถึง หนึ่ง มีนาคม หกแปด นี้ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะฮะคลิปนี้รู้กันแน่นอน พร้อมแล้วนะฮะฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจนะฮะพร้อมทั้งพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย สมหวังดังคำทำนาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นจริงดังคำทำนายที่เป็นมงคลนี้ครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะหาของสวยงามนะฮะเป็นเครื่องประดับสวยๆอย่างนี้ติดตัวนะครับผมขอแนะนำกำไล kritconfirm ของผมนะครับผมอัญเชิญพระคาถา สิบเอ็ด บทมาใส่ไว้เพื่อความเป็นมงคล และก็สัญลักษณ์ สิบสอง ราศีนะครับที่พลิกดวงหนุนชะตาได้นะครับใส่ไว้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับทำจากสแตนเลสไม่ลอกไม่ดำเป็น free size ใส่ได้ทุกขนาดข้อมือนะครับดีนอกดีในมอบให้กับท่านนะครับถ้าได้สนใจต้องการบูชานะครับกดตรงปุ่มส่งข้อความเลยนะครับแล้วก็ทักมาได้เลยว่าต้องการบูชากำไลหรือพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์นะครับผมจะติดต่อกลับไปหาท่านครับสำหรับดวงชะตาท่านเกิดราศีมิถุน ราศีสิงห์ราศีธนูราศีกุมนะครับนี่คือดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคมนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าดวงชะตาของคุณช่วงนี้คุณอาจจะหมดไฟนะฮะแล้วคุณก็รู้สึกท้อแท้นะครับรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกแบบมันเบื่อมันทุกข์ใจบอกใครไม่ได้มันท้อถอยนะฮะแต่สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือคุณจะต้องเพิ่มความมานะพยายามขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะอย่ามัวแต่คอยคนช่วยเหลือนะครับแล้วก็อย่ารอคนผลักดันนะครับเพราะว่ามันจะถึงเป้าหมายยากนะฮะแนะนำว่าชีวิตของคุณเนี่ยในช่วงนี้นะฮะต้องดิ้นรนฝ่าฟันต้องพึ่งตนเองนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างดีมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับช่วงนี้อย่าเอาเรื่องเก่ามาลกสมองเลยเรื่องความผิดหวังในอดีตเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยว่าให้คุณทิ้งมันไปซะอยู่กับปัจจุบันและตรงนี้จะดีขึ้นนะครับคือคุณเองเนี่ยที่ทุกข์เนี่ยนะฮะคุณสังเกตคุณเนี่ยทุกข์เพราะคุณยึดนะฮะยึดถือคนนั้นคนนี้ยึดถือคำพูดของคนนั้นคนนี้เนี่ยมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงทำให้คุณเนี่ยทุกข์แล้วเรากลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายไปเลยนะฮะตรงนี้กระทั่งจริงๆเมื่อก่อนคุณเป็นคนตลกโปกฮานะเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะครับแต่ช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นนะฮะคุณต้องพยายามทำจิตใจให้กว้างขวางแล้วก็ไม่ต้องคิดมากอย่างไรก็แล้วแต่ครับในเรื่องของความซ้ำซากจำเจในชีวิตเนี่ยนะมันจะค่อยๆเลือนหายไปนะครับคุณจะพบกับสิ่งใหม่ที่น่าชื่นใจแล้วก็จะมีสิ่งใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามานะครับให้คุณได้คิดแล้วก็ได้กระทำสงสัยหรือข้องใจในสิ่งใดก็จะต้องมีคนมาช่วยแก้ไขให้ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะฮะคุณจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายทรัพย์สินเงินทองหรือการเป็นนายหน้าต่างๆมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะฮะแล้วก็จะมีเพื่อนฝูงนะครับยื่นมือเข้ามาช่วยในจังหวะสุดท้ายจริงๆนะครับในเรื่องการเงินนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณอดทนมานานและตอนนี้นะฮะคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคไปแล้วนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนฟ้าแกล้งดินสาบเลยนะฮะเรียกได้ว่ารอการเงินรออะไรกันจนเรียกได้ว่าปากแห้งเลยกรอบเลยแต่ต้องบอกนะฮะช่วงนี้คุณจะมีโชคหล่นลงมาเล็กๆน้อยๆนะครับพอเป็นครั้งเป็นคราวนะครับแต่คุณเนี่ยเป็นดวงที่แปลกนะเวลาดิ้นรนอะไร มากๆหวังอะไรมากๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยสำเร็จครับแต่เวลาไม่หวังเนี่ยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามันจะสำเร็จจริงๆยังไงก็ตามอดทนหน่อยนะครับในช่วงปลายเดือนจะมีคนนะฮะเข้ามาช่วยหรือหยิบยื่นมาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคการเงินก็จะผ่านพ้นไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของความรักนะฮะและสภาวะของชีวิตช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าฝุ่นและโคลนนะฮะแม้มันจะไหลมาทับถมกันก็ตามเราเองเคยเด่นดังมานะฮะช่วงนี้ชักจะมืดเจอคนพูดในมุมลบให้คุณเจ็บปวดกระดองใจนะฮะดีกับใครปานใดนะฮะผลพวงก็ออกมาแบบปิดทองหลังพระเรียกได้ว่าทำดีกับใครเหมือนไฟตกน้ำนะฮะบางทีทำดีมากเขาเอาเราไปนินทาไปต่อว่านะครับมันเป็นอย่างนี้นะฮะแต่ขอให้อดทนหน่อยนะฮะอีกไม่นานคุณจะเจอจังหวะดีๆจะเจอฟ้าที่เปิดจะมีเทพบุตรขี่ม้าขาวมาช่วยคุณผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับคุณเองเนี่ยอย่าได้ไปใส่ใจคำพูดคนอื่นมากนะเพราะว่าหลายครั้งที่คุณใส่ใจคำพูดคนอื่นเนี่ยนะฮะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันแย่มากๆจริงๆเพราะฉะนั้นครับช่างมันปล่อยมันไปอย่าไปสนใจคำพูดของคนอื่นตรงนี้จะดีมากๆเลยนะครับในเรื่องของสุขภาพครับช่วงนี้คุณต้องระวังนะฮะโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจกับทางเดินอาหารนะครับเกิดขึ้นจากอารมณ์ของคุณที่ไม่คงที่นะฮะฉุนเฉียวง่ายนะครับแล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือนกับเราหงุดหงิดแล้วก็คิดมากวิตกกังวลย้ำคิดย้ำทำจริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้ให้คุณอย่าไประลึกถึงเรื่องอดีตมากนะครับให้คุณคำนึงถึงปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วก็ในช่วงนี้ผมแนะนำนะถ้ารู้สึกติดติดขัดขัดนะให้ไปทำบุญปล่อยปลาไหลตรงนี้ก็จะช่วยท่านได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมแนะนำกำไลกี่คอนเฟิร์มผมนะสนใจก็สั่งซื้อได้ในการส่งข้อความส่วนตัวนะครับหรือว่ากดที่ showcase ได้เลยนะครับ